สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับขโมยเงินแม่มาเล่น วันนี้มาในทุน 2,400 บาทนะมาไล่แปะกันหน่อย เมื่อวานผมพยายามจะลงคลิปแปะนะแต่พูดเลยไม่ได้ลง เพราะว่าตกดำตกดำรัวๆตกดำแบบเหี้ยๆหมดไปเยอะมาก วันนี้ก็เลยแบบ ต้องเอาให้ได้วะ มา ก่อนจะไปเล่นก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์แรกปักหมุด เหมือนเดิมซื้อ ฟิวเจอร์แต่วันนี้เล่นแบบ play safe นะ คูณ14คูณ16อะไรไม่เอาละ12คือเยอะสุดอันนี้ มา เมื่อวานตกดำเพราะล่างนะวันนี้ลองบนดูก่อน โอเคเอาเลิกเอาใช้ สวย มาต่อ โอเคไป10คูณ12พอ ไม่กล้าเล่นเยอะ โอเคเจมาสวยดอกแรก108 บาทแหลมอยู่ เอาคืนหน่อย มา ซองแดงจัดไปบาคาร์ ต่อด้วยชิงชาบ10ลงแถว3เสียดายว่ะ มาต่อเคมา ไอต่อเนื่องโอ้โห scatter ขาดตัวเดียวเมื่อกี้ มาดิ เคมา ไม่ได้ว่ะ ประทัดมาสวยเจแถว2สวย โอเคได้เจอยู่นะ144โอ้โหดอกนี้แหลมอยู่ เหลือ4หมุน มาลุ้นกำไรเท่าตัว ทุน500ขอกำไร500สำหรับการซื้อฟิวเจอร์ครั้งแรก ไม่ได้ ไม่เข้าโอ้โหเชี่ยเอ้ย4 bet ต่อมานี่โอ้โหมาได้มาท้ายนะ โอ้โหอย่างเซ็ง อุตส่าห์มาดีนะ แม่งเอ้ยเมื่อวานตกดำวันนี้ก็แตกน้อยอีกอะไรวะเนี่ย มา โอ้ย มามีวายด้วย อุ้ย scatter ขาดตัวนึงนะเข้า free game เอาดิอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะไม้นี้ โอ้โหยังมีนะยังมีวายอยู่ ลุ้นได้ต่อ มา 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 มาเฮ้ย เอายังได้ลุ้น ตัวเดียว scatter กูขอหนึ่งขออีกหนึ่ง โอ้โห สุดท้ายก็ต้องซื้อเองอยู่ดี อะไรครับเนี่ย มา ไป ช้าอยู่ใหญ่ มาคราวนี้เพิ่มเป็น 1,000 นะ เมื่อกี้ซื้อไป500ของกำลังขึ้นละ มา โอเคไป โอ้โหได้มา10หมุนด้วยนะ ฟิวเจอร์ตกมา5ไป แลม อีกสักครั้งเป็น10มา จัดไป12โอเค ไป มา โอ้นิ่งจังเลย โอ้โหอะไรวะทำไมไม้นี่นิ่งวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย7หมุนสุดท้าย อะไรครับเนี่ย ประทัดมาสวย72ต่อเนื่องโอ้โหไม่ต่อ ขาดทุนแน่เลยว่าแบบนี้ โอ้โห อะไรวะโอ้โหเชี่ยประทัดเต็มกราฟโอ้โห4,000 อะไรนะเมื่อกี้ดูไม่ทันเลยไม่หันไปมองประทัดอยู่ ไอสัตว์4,300โอ้โหมานาทีแบบสำคัญพอดีนะกับ4หมุนสุดท้ายโอ้โหผมบอกเลยเลิกครับ งานนี้เลิกแน่โอ้โห เมื่อวานมันดูดวันนี้มันให้ว่ะ แต่ถ้าเล่นต่อแม่งไม่แน่ดูดกลับแน่ พอโอ้โหโชคดีมากเมื่อวานทำไมไม่เป็นแบบนี้วะ แพ้ไปตั้งหลายบาท ไป พอแค่นี้วันนี้ครับ กว่าจะชนะให้แปะได้โอ้โหเล่นเอาซะเหนื่อย ทุน 2,400 ก็กำไร 4,000 นะได้มาไม้สุดท้ายพอดีเลยประทัดมาเต็มแผง โชคดีมาก ก่อนจะลากันไปก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วผมจะขโมยเงินแม่มาให้เล่นต่อครั้งต่อไปสวัสดีครับ